ทีนี้ก็มาถึงพระพุทธคุณบทที่ 84 ซึ่งมีพระบาลีว่า วีตโลโภ แปลว่า ผู้ปราศจากแล้ว จากโลภะ พุทธบริษัทมองเห็นได้เองว่าพระพุทธคุณข้อนี้ ทรงเข้าอยู่ในหมวดพระบริสุทธิคุณ เพราะว่าโลภะเป็นกิเลส ปราศจากโลภะก็คือบริสุทธิ์ จึงจัดเป็นพระบริสุทธิคุณ ทีนี้ก็ดูกันถึงความหมาย ใน บางอย่างบางประการ ที่แปลกออกไปจากที่ เคยรู้หรือเคยพูดกันอยู่เป็นประจำ คำว่าโลภะโลภะนี่ สังเกตเห็นว่าเข้าใจผิดกันอยู่มาก เพราะมีครูบาอาจารย์พวกหนึ่ง สอนว่า ถ้ามีความอยาก นั่นแล้วก็ จัดเป็นความโง่ ก็จัดเป็นความโลภทั้งนั้น เพราะเขาสอนว่าถ้ามีความอยากมีความต้องการแล้วจัดเป็นความโลภ ทั้งนั้น เนี่ยมันผิด อย่างที่ไม่รู้ว่ามันจะผิดอย่างไร มันเป็นความโง่ของคนพูดนั่นเอง ไม่พูดให้มันถูกต้องไม่ดูให้ดีว่า คำว่าความโลภนั่นมันหมายถึงความอยากชนิดไหน โดยภาษาบาลี ก็มีคำจำกัดเฉพาะเช่นโลภะหรือว่าตัณหาหรือว่าราคะหรือว่านันทิอันนี้ มันมีความหมายตรงตามตัว และล้วนแต่ เป็นความอยาก เพราะอำนาจของความไม่รู้หรือความโง่เขลาทั้งนั้น ส่วนภาษาไทยเราคำว่าความอยากนี่มันเป็นกลางกลาง ดังนั้นมันจึง เกิด ความยุ่งยาก กันขึ้น จึงเป็นคำที่กำกวม ถ้าอยากด้วยความฉลาด หรือด้วยสติปัญญา ก็เป็นความอยากที่ควรกระทำ มันเป็นเพียงความประสงค์หรือความต้องการ ด้วยอำนาจของปัญญา แต่ถ้าว่าความอยากนั้นเป็นไปด้วยอำนาจของความโง่ ความไม่รู้หรือว่าอยากด้วยอำนาจของกิเลสนั่นจึงจะเป็น ความอยากที่เป็นอันตราย เมื่อพูดว่าโลภ ตามพระบาลีย่อมหมายถึง สิ่งที่มาจากอวิชชาเสมอ จึงเป็นความต้องการของอวิชชาและก็เรียกว่าความโลภ ความอยากชนิดนี้ จะเรียกชื่อเป็นอย่างอื่นก็ได้ ถ้ามาจากความโลภถ้ามาจากอวิชชาคือความไม่รู้แล้วก็เรียกว่าความโลภบ้างเรียกว่าตัณหาบ้างเรียกว่าราคะบ้าง แต่ข้อนี้ต้องยกเว้น เพราะในบางกรณี เราชอบใช้สำนวน พลิกแพลง คือยืมคำไปตรงกันข้ามมาใช้ เช่นเด็กๆสมัยนี้ ชอบพูดว่าดีเป็นบ้า มันพูดว่าดีเป็นบ้านั่นมันก็หมายถึงดีที่สุด อย่างนี้มันเรียกว่าสำนวนพลิกแพลง จึงมีคำที่ มีคำของฝ่ายกิเลส ที่นำมาใช้ เพื่อให้คนมีกิเลสมันฟังง่าย ให้ฟังง่ายสำหรับคนมีกิเลส เช่นบอกว่าให้โลภบุญ ให้โลภในบุญนี่ ถ้าถือตามตัวหนังสือมันจะใช้ไม่ได้ ไอ้โลภในบุญมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าความโลภนั้นมาจากความโง่ มันจะโลภในบุญไม่ได้ แต่ถ้าเป็นภาษาธรรมดาก็โลภในบุญก็ได้คือให้ว่าให้มีความต้องการในบุญให้มาก บางทีก็เอาคำว่าราคะกิเลสเนี่ยไปใช้ในฝ่ายดี เช่นเรียกว่าธรรมราคะ มีราคะในธรรมะ ธรรมนันทิมีความเพลิดเพลินในธรรม ธรรมกามะมีความใคร่ในธรรมนี่ก็มี นี่ก็ต้องถือว่าเป็นสำนวนพลิกแปลง แต่เมื่อกล่าวตามธรรมดาสามัญแล้วคำเหล่านี้เป็นชื่อของกิเลสมาจากอวิชชา สำหรับคำว่าโลภะนี่ก็เข้าใจกัน โดยทั่วไปแล้ว สำหรับคำว่าราคะนั้น ควรจะเข้าใจ ให้ครบถ้วน เป็นกามราคะ กำหนัดยินดีในกามรูปราคะกำหนัดยินดีในสิ่งที่มีรูปไม่เกี่ยวกับกาม แต่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดด้วยเหมือนกัน อรูปราคะ ราคะในสิ่งที่ไม่มีรูป คือสิ่งที่ละเอียดยิ่งขึ้นไปอีกจนถึงกับไม่มีรูปร่าง ก็เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นหรือกำหนัด ยินดีได้เหมือนกัน ราคะ ในความหมายไหน ก็ถูกสรุปรวมอยู่ในคำว่าโลภะ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ปราศจากแล้วจากโลภะ เพราะว่าไม่มีอวิชชา ก็มีสัมมาสัมโพธิญาณ แล้วก็ไม่มีอวิชชาเกิดขึ้นได้ ในกรณีที่เห็นรูปด้วยตา ฟังเสียงด้วยหูดมกลิ่นด้วยจมูก รู้รสด้วยลิ้นสัมผัส ทางผิวหนัง หรือกระทั่งความคิด ของจิตใจ ไม่เป็นโอกาสของอวิชชา อีกต่อไป พระองค์จึงปราศจากโลภะ ซึ่งย่อมจะปราศจากราคะด้วยก็เป็นสิ่งเดียวกัน ทีนี้จะไต่ไปถึงข้อที่ว่าเมื่อปราศจากโลภะแล้ว ก็ย่อมปราศจากโทสะด้วย เพราะสิ่งที่เรียกว่า โทสะนั่นมันเกิดขึ้น โดยเหตุเพราะเหตุที่มันไม่ได้ตามที่โลภะต้องการ ถ้าโลภะ ได้เต็ม ถ้าโลภะมันได้รับอะไรเต็มตามความต้องการแล้วโทสะเกิดไม่ได้ โทสะเกิดได้เมื่อราคะหรือโลภะมันไม่ได้ตามต้องการ เมื่อปราศจากโลภะหรือราคะเสร็จแล้วก็ไม่มีทางที่จะเกิดโทสะได้ ทั้งหมดนั่นก็ไม่เป็นโมหะได้เป็นอโมหะอยู่ อย่างนี้ก็ได้ เป็นการสังเกต ที่ ละเอียดละออ ให้เห็นลึกตามที่เป็นอยู่จริง ทีนี้คนมันขี้เกียจคิดขี้เกียจสังเกตมันก็เมาเอาว่า เมื่อไม่มีอวิชชาก็ไม่มีโลภะไม่มีเมื่อไม่มีอวิชชาก็ไม่มีโทสะเมื่อไม่มีอวิชชาก็ไม่มีโมหะ มันก็ เป็นคนขี้เกียจคิดนั่นเอง จึงไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่ากิเลสนี้ อย่างเพียงพอ เดี๋ยวนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ปราศจากโลภะ คนบางคนก็จะแย้งขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นโทสะยังเหลือโมหะยังเหลือสิ แต่ถ้าคิดให้จริงให้เห็นลึกซึ้งตามที่พูดมาแล้วมันก็เหลือไม่ได้ เพราะว่าถ้าปราศจากโลภะจริงๆแล้วไม่มีอะไรเหลือสำหรับโทสะและโมหะ เพราะมันต้องหมดอวิชชานั่นเอง ดังนั้นพระพุทธคุณข้อนี้ แม้กล่าวว่าเพียงสั้นๆว่าปราศจากโลภะเท่านั้นก็พอแล้ว ไม่ต้องแถมว่าปราศจากโทสะปราศจากโมหะก็ได้ นี่ก็ให้รู้ไว้เพื่อจะไม่ สงสัยหรือไม่เข้าใจผิด ข้อปฏิบัติ เกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อนี้โดยหลัก7ประการก็จะมีว่า เราจะต้องศึกษาให้เข้าใจ ต่อพระพุทธองค์ ผู้ปราศจากโลภะแล้ว คือปราศจากกิเลสทั้งปวง ถ้าเข้าใจจริง ก็จะเกิดศรัทธา ที่ไม่หวั่นไหวไม่งอนแง่น ในพระพุทธองค์ แต่ถ้าไม่ เข้าใจสิ่งที่เรียกว่าโลภะโทสะโมหะ มันก็ว่าแต่ปาก มันก็เป็นศรัทธาที่ เป็นเพียงคำพูด ไม่ใช่ศรัทธาแห่งความรู้สึก ข้อที่ว่าให้ระลึกถึงอยู่เป็นประจำ คือระลึกถึงพระพุทธองค์ผู้ปราศจากโลภะอยู่เป็นประจำ ก็คงจะมีประโยชน์มาก ในข้อที่ว่ามันอยู่กับเราไม่ได้ เช่นเดียวกับที่มันจะอยู่กับพระพุทธองค์ไม่ได้ มันจะมองเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นอันตราย โลภะนั่นคืออยากด้วยความโง่ขอให้ไปจำกันไว้สั้นๆว่าโลภะนั่นคืออยากด้วยความโง่ต้องการด้วยความโง่ปรารถนาด้วยความโง่หวังด้วยความโง่ อยู่กับใครคนนั้นจะเหมือนกับตกนรกทั้งเป็นทันทีทีเดียว ข้อว่าระลึกถึงเมื่อมีอันตราย หมายความว่าพอมีอันตรายทางกายทางจิต เกิดขึ้น ระลึกถึงพระพุทธองค์ผู้ปราศจากโลภะ ให้เห็นว่าเพราะปราศจากโลภะพระองค์จึงไม่มีอันตราย ปราศจากโลภะแล้วอันตรายอันใดเกิดขึ้นไม่ได้ ไปคิดดูแต่คนที่มันมีอันตราย เพราะมันมี การทำผิดในเรื่องนี้ มันอยากเดิมนานความโง่มันไปกระทบกระทั่งคนอื่นข้าวก็เกิดอันตราย มันอยากได้ความโง่จิตใจมันก็กระวนกระวายเป็นทุกข์เดือดร้อนเหมือนกับตกนรก มีอันตรายไม่ว่าทางกายหรือทางจิตเกิดเพราะความโง่ ทำให้อยากทำให้ต้องการทำให้หวัง ก็เลิกหวังเสียเลิกอยากอย่างความโง่เสีย ทำอะไรก็ทำไปด้วยสติปัญญา แล้วก็จะไม่เกิดอันตราย แต่อย่างใดทั้งสิ้น ข้อว่าทำตามพระองค์โดยการน้อมนำพระพุทธคุณข้อนี้เข้ามาสู่ตน ให้ตัวเองยกมือไหว้ตัวเองได้ ในเมื่อมันพิสูจน์ออกมาว่าเราไม่ได้ทำอะไรด้วยโลภะ โลภะไม่ได้ บังคับเราให้ทำอะไร เราเป็นอยู่โดยปราศจาก โลภะ ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะเพียงพอ เราก็ไหว้ตัวเองได้ ที่ข้อที่ว่าทำอะไรทูลถามพระองค์ก่อน ก็มีสติสัมปชัญญะ ยกเอาความปราศจากโลภะมาตั้งไว้ ในลักษณะของพระพุทธองค์ พอจะทำจะพูดจะคิดจะตัดสินใจอะไรก็ทูลถามดูก่อนว่าทำลงไปอย่างนี้มันเป็นโลภะหรือไม่ ความรู้สึกนั่นมันก็จะตอบให้ทันทีว่าเป็นหรือไม่เป็น แล้วก็เลือกจะทำแต่ที่มันไม่เป็น มันจึงมีการทำการพูดการตัดสินใจที่ไม่ผิดพลาด ข้อว่าละอายเมื่อล้มเหลว หมายความว่าเมื่อโลภะเกิดขึ้น ก็ควรจะเสียใจควรจะละอายควรจะกลัว เมื่อได้เผชิญอันตรายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโอกาสของอันตรายยิ่งขึ้น เพราะว่าเมื่อโลภทีหนึ่งแล้ว มันก็ง่ายที่จะโลภซ้ำๆ ข้อว่าตรวจสอบในลักษณะเป็นการประเมินผลอยู่ตามโอกาสนั้น มีหมายความว่ามีโอกาสเมื่อใดก็ทำการตรวจสอบทดสอบ ความที่ตนมี โลภะ มากหรือน้อย อย่างไร ที่จะตรวจสอบว่ามีหรือไม่มีนั้นไม่ต้องก็ได้ เพราะมันยังเป็นคนธรรมดาอยู่มันก็ต้องมี แต่ทีนี้จะมีมากหรือมีน้อย นั่นอย่างหนึ่ง แล้วควบคุมไว้ได้หรือไม่นี่อย่างหนึ่ง หลักปฏิบัติมันก็อยู่ที่ควบคุมไว้ให้ได้ อย่าให้มันปรากฏออกมาเป็นทางภายนอกจนเป็นการกระทำ พอรู้สึกว่า ความคิดอันนี้ มันเป็นโลภะก็หยุดอยู่เสียเพียง แค่ความคิดในเวลาอันเร็วที่สุด เราทำอย่างนี้ได้หรือไม่ ตรวจสอบอยู่อย่างนี้ เสมอไป เป็น หัวข้อปฏิบัติ7 ประการ เกี่ยวกับพระพุทธองค์ ผู้ปราศจากโลภะ ถ้าจะสรุปให้สั้นๆง่ายๆ ก็จะภาวนาว่า หยุดอยากด้วยความโง่กันเสียเถิด หยุดอยากด้วยความโง่กันเสียเถิด ความอยากที่มาจากความโง่นั้นหยุดเสียเถิด ถ้าอยากก็อยากด้วยสติปัญญาเถิด นี่คือบท สรุป เกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อนี้ว่าเราทั้งหลายหยุดอยากด้วยความโง่กันเสียเถิด อยากด้วยสติปัญญาหรือความฉลาดเถิด บทช่วยจำสำหรับพระพุทธคุณข้อนี้มีว่า โอ้พระองค์ ทรงปราศจากความโลภ ไม่อ้อมโอบอารมณ์ใด ไว้สู่สิง อุปาทานทุกๆแบบ ไม่แอบอิง แต่สักสิ่งว่าตัวเรา หรือของเรา พระองค์ปราศจากความโลภ บทที่ว่าไม่อ้อมโอบอารมณ์ใดไว้สู่สิง คือไม่จับฉวย อารมณ์ใด ไว้เป็นเหยื่อของกิเลส ไม่เข้าสู่อารมณ์นั่น หรือไม่สิงอยู่ในอารมณ์นั่นหรืออารมณ์นั่นไม่เข้ามาสู่จิตใจไม่มาสิงอยู่ในจิตใจ บทว่าอุปาทานทุกๆแบบไม่แอบอิง หมายความว่าไม่เกิดอุปาทานชนิดไหนหมด กามุปาทานก็ดีทิฏฐุปาทานก็ดี สีลัพพตุปาทานก็ดีอัตตวาทุปาทานก็ดีทั้งสี่นั้น ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่สักสิ่งว่าตัวเราหรือของเรา ไม่มีอุปาทานใด ว่าตัวเราก็ดีว่าของเราก็ดี เกิดขึ้นมาได้แม้แต่อย่างเดียว